เราจะเดินบนถนนนครปฐมนะครับ ลองเดินเข้าไปว่าเดินไปได้เปล่า มันก็มีเหมือนรั้วนะครับมีแผงแต่ว่าไม่ได้ กั้น นี่เขาเรียกว่า
คลองพดุงไปทางไหนไปทางนี้ได้ปะคะ
พอมาลุงต้องผ่านต้องเดินอ้อมครับฝั่งนี้ผ่านไม่ได้แล้วครับ
อ๋อทางนี้ไม่ใช่เส้นไปพดุงเหรอ
ใช่ครับผม
อ้าวแล้วตัดทางไหนตัด
ต้องเดินอ้อมนู่นนะครับเพราะว่ามันมีตู้คอนเทนเนอร์ปิดครับ
เอานี่ไม่ใช่ถนนนครปฐมเหรอครับ
ใช่ครับผม
เราเดินได้ไหมครับ
เดินผ่านไม่ได้ครับผม
เพราะว่า ขอเดินผ่านไปคลองตรงนู้นนะครับพอดีจะไป
ผ่านไปก็ออกไม่ได้ครับผ่านไปก็มีตู้คอนเทนเนอร์ปิดฝั่งนู้นครับ
อ๋อเป็นตู้คอนเทนเนอร์
ใช่ครับผม
คือมันปิดมานานแล้ว
ปกติมันปิดเหรอคะหรือว่ายังไงอ่ะ
ปิดนานแล้วครับปิดได้จะ2 เดือนแล้วครับ
คือถนนนี้ไม่สามารถให้ประชาชนเดินหรือเอารถผ่านได้ใช่ไหม
ผ่านไปก็ไม่ได้ครับไม่มีทางออกครับผม
ไม่โดยปกติแล้วอ่ะโดยช่วงแต่ก่อนนั้นอ่ะ
โดยปกติก็ผ่านไม่ได้ครับ
หรือว่าเราจะไปออกถนนลูกหลวงอะไรพวกเนี้ยได้ไหมไม่ได้ คือมันไม่ใช่ถนนสาธารณะเหรอครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ถนนสาธารณะ แล้วก็คือมันจะมีคนมาเฝ้าตรงนี้ตลอดไม่ให้เราผ่านอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
พี่เป็นตำรวจทำเนียบหรือว่าสันติบาลอะไรเงี้ยครับ
สันติบาลครับ
อ๋อเป็นตำรวจสันติบาล
ถนนนู้นถนนนี้ แล้วก็ไปนู่นเหรอ
ใช่
อ๋อหมายความเราต้องอ้อมไอ้ถนนข้ามคลองผดุงไปถ้าจะไปก็คือถนนอันนี้ไม่ได้ไปถนนพระรามห้า
คือมันไปก็ออกไม่ได้เหมือนเดิมครับผมเขาปิด
อ้าวติดดี
ใช่ครับ ฝั่งนู้นก็ปิดครับผม
อ้าว ตรงนี้ก็ทะลุไม่ได้
ใช่ครับ
ไม่โดยแต่ก่อนนั้นก็ทะลุไม่ได้เหรอคะหรือว่ายังไงถ้าโดยที่ไม่มีม็อบมีอะไรที่เขาว่ากันนะ
เมื่อก่อนก็ทะลุไม่ได้ครับผมเข้าผ่านไม่ได้ครับ
คือไม่เคยผ่านได้เลยใช่ไหมไอ้ถนนเส้นนี้
ใช่ครับ
ถนนนี้นะครับ ถนนนครปฐมที่มาจากนู่นถนนนครสวรรค์ สุดที่พิษณุโลกหลังจากนั้นตรงนี้คือไม่ใช่ทางสาธารณะแล้วเนาะ คือผมจะเดินไปไม่ได้เลยผิดกฎหมายผิดไหมฮะ
ไอ้เรื่องผิดไม่ผิดหรอกครับแต่ว่า
แต่ไม่อนุญาตให้ประชาชนเดิน
ใช่ครับ มันผ่านไม่ได้อะครับ
อ๋อผ่านไม่ได้
ครับ
คือมันไปไม่ได้
คือไม่ใช้เป็นทางสาธารณะถูกไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช้เป็นทางสาธารณะคือพี่เป็นตำรวจสันติบาลเนาะ อยู่ทำเนียบ ครับ ได้มีอะไรคำถามอีกไหม
มันไปไม่ได้อ่ะเพราะ
ก็เดินข้ามคลองไปก็จะไปทางนู้น อ๋อนี่ก็ปิดอีก
ปิดครับปิด
อ๋อแต่ปกติไม่ได้ปิดเนาะตรงนี้
ใช่ครับ
หมายถึงว่าตรงเนี้ยไม่ปิดแล้วก็ไม่ให้ผ่านแต่ตรงนู้นไม่ได้ปิดเนาะตรงที่มีโน่น ได้ติ๋วมีอะไรถามพี่เขาอีกไหมพี่ตำรวจ